Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วในเช้าวันศุกร์นี้นะผมทุกคนก็รู้อยู่แล้วสำหรับวันนี้นะ เวลา2ทุ่มนะผมลีกก็จะเข้ามานะ เป็นเรียกว่าทุกประจำสัปดาห์นั่นแหละเอารีบพูดพันๆกัน <laughs> ลิ้นบงลิ้นพันกันไปหมดเลยมันยังเช้าอยู่ไง แล้วผมเพิ่งจะตื่นนอนขึ้นมานะผมดังนั้นต้องขออภัยด้วยเวลาพูดอะไรติดๆขัดๆนะผมอ่ะก็แน่นอนเลยนะผมสำหรับตัวนี้นะ เจ้าปาโรมาแสนจะน่ารักนะผมมีสายพันธุ์มาจาก ต้องเรียกภาษาก <laughs> น้อง FC บอกมานะผมมันก็มีชื่อว่า บาราคูดาซอรัสนะครับผมนะก็เป็นปาโรมาแสนน่ารักนะ แต่ว่าผมยังไม่รู้ค่า stat ของมันนะผมเพราะว่ายังไม่เห็นการ์ดมันนะผม หรือว่าใน market อาจจะมีแล้วก็ได้แต่ว่าผมไม่มั่นใจนะผมเพราะว่ายังไม่ได้รื้อดูนะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรยังไง เดี๋ยวถ้าฉันตีชิงมาได้ก็รู้ค่า stat ของมันอยู่ดีเอาวันนี้ก็มีแพ็คมากมายเลยนะ ที่มากดปรากฏตัวขึ้นให้เราได้ปลดล็อกแล้วก็รับ แบงค์เขียวกันไปแบบจุกๆนะผมก่อนที่จะลีกนะแต่ก่อนอย่างนั้น ผมขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อจะได้ไดโนเสาร์ดีๆสักตัว <laughs> มันจะดีไหมมีแต่ common เนี่ย โอเค แล้วก็ หมดแล้วล่ะ มีแค่นี้อ่ะเออนี่เปิดได้อีกอ่ะ โอเค ต้องได้จำๆมั่งได้ดีเน ได้ดีเน <laughs> โอ้ยได้ดีเนหมดเลย ให้มันได้อย่างงี้สิโถ่เอ้ย เราก็หวังไว้ซะสูงเลยทีเดียวอะไป ปลดล็อกกันซะหน่อยแล้วกันสำหรับมีปลดล็อกทั้งสัตว์โลกล้านปีนะผมเมจิโตเทเรียนนะผม แล้วก็มายุอิซอรัส <laughs> น่าจะชื่อนี้แหละมายุริซอรัสนะผม ก็อัตรา drop แบงค์100นะผม เราจะเล่นน้ำหรือเล่นบกก่อนดีวะ <laughs> อันนี้ก็อัตรา drop แบงค์100นะผมเล่นบกก่อนดีวะไหนๆก็ไหนๆแล้วเลย3ยกเองไม่ยากเท่าไหร่นะผม ธาตุไฟ3ยกนี้ก็ต้องตึงเหมือนกัน <laughs> ต้องตึงเหมือนกันนะ ถ้าไม่ตึงกำลังนี่สงสัยจะยากเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผม เรา เรามีเวล10กับเลเวล20โอเคเข้าใจ <laughs> ทีแรกไม่เข้าใจเท่าไหร่ว่าทำไมมีหลายตัวจริง แล้วก็เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนไฟมาใช่ไหมเปลี่ยนไฟมาเราก็จะต้องล้มมัน <laughs> 2,000 ไม่กลัวน่าจะไหวอยู่ ธาตุใบไม้ผมน้อยมากเลยทุกคนดูดิ <laughs> แทบจะไม่มีเลยทีเดียว แล้วก็ต้องมีธาตุไฟอีกสักตัวหนึ่งนะผม น่าจะตัวนี้ก็น่าจะไหวแล้วสำหรับธาตุไฟนะไม่เอาดีกว่าจัดตึงไปเลยดีกว่ามั้ง นั่นแหละตัวนั้นแหละไหวแล้วแหละเอาสล็อตไปเล่นนั่นแหละแจ๋วจำสุดๆละไปลุยกันดีกว่านะผม มา <laughs> มาสุเพียวไรออน ทำอะไรฉันไม่ได้อยู่แล้ว300ยังไม่ตายแน่นอนนะผม <laughs> ถ้าแกไม่เปลี่ยนตัวแล้วก็ฉันจะขย้ำแกอยู่นี่แหละจะส่งแกไปปรโลกคันเทอ้าวเปลี่ยนตัวนะผม หมาแดงเซเบรอส <laughs> โจมตีหนึ่งโอ้โหเรียกว่าสุดจัดจริงๆ พลังโจมตีเรือร้น แต่ก็ทนรับได้นะผมเพราะว่าปกติธรรมดา <laughs> แค่นี้กัดฉันไม่เข้าอย่างแน่นอนโจมตีสองโอ้โหโจมตีจัดๆเรียกว่าใส่ยับ มีเท่าไหร่ใส่ยับเลยทีเดียว เราจะเปลี่ยนตัวดีไหมผมว่าไม่เปลี่ยนดีกว่า1 2 แสนนะผมเอาขออีกสัก stack หนึ่ง <laughs> ขออีกสัก stack หนึ่งโลภจะจัดมา ดูที่โจมตีไหมโจมตี3โอ้โหมันใส่ไม่ยั้งเลยทีเดียวโอเค รอดไปได้นะผมมึงตายแน่ทีนี้ <laughs> ออกมา น้องชายเขาเควิน มี500สวยโลนมาก1 2 3สบายแล้วเหลือไว้เพื่อนนะผมโอเค ยันหน้ามัน นี่แน่เรียบร้อยลูกถีบหน้าเน็ต <laughs> มาแล้วมาซูเพียวตายแล้วเราสู้ไม่ได้นะผมสำหรับไก่ ที่จะสู้แมวไม่ได้ซะงั้นอ่ะมา เฮ้ยโจมตี2โอ้โห มันเอาอะไรคิดเนี่ย ลงไปนอนกองเลยทีเดียวโอ้โหมันยังเหลืออีก2แน่บ้าที่สุดเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ ยากไม่ยาก <laughs> เพราะว่า เลือดมันน้อยมากนะผมดังนั้นสบายบืออยู่แล้วจัดการมันตัวนิ่มพิฆาต ไม่น่าฟาดห่างดังตั้มลงไปนอนกองนะผมเห็นไหมไอ้ว่าตัวนี้ไม่เก่งไม่จริงไง <laughs> เป็น legend ระดับ3จะไม่เก่งได้ยังไงมาเลย ใส่เข้ามาได้แล้วเจ้ามาสูเปียวโจมตี3มันฉลาดตอนท้ายมันไม่ทันแล้วนะผมเพราะว่าเก็บ stack ไว้ครบแล้วโอเคเสร็จเราเสร็จเรา <laughs> สล็อตเป็นพระเอกวันนี้ พูดติดๆขัดๆยังไงต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันพูดเป็นครั้งที่2แล้วเพราะว่าผมเพิ่งตื่นยังไงล่ะ <laughs> แต่วันนี้วันศุกร์ก็ต้องขยันกันซะหน่อยนี่นะท่าไม้ตายสูงสุด เรียกว่าขยำขยำขยี้เลยทีเดียวเรียบร้อยเลยผม โอเคได้40 DNA นะผมมาลุยต่อเลยดีฝ่าไม่ให้เสียเวลา <laughs> ธาตุน้ำแข็ง ที่จะแข็งกร้าว อุ้ยมีเยอะแยะธาตุน้ำแข็งเราอย่าไปกลัวเอาฟางไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนมาใช่ไหมเควิน เควิน <laughs> ต้องอื้อเควินนั่นแหละแล้วก็โอ้โหเลือดเยอะเหมือนกันนะฝั่งโน้น อ่ะแค่นี้แหละประมาณนี้แหละกำลังไหวแล้ว440 483ได้ไหมได้ดิแข็งแกร่งระดับนี้เลย มา ไม่กลัวอยู่แล้ว ยังไงก็ได้เก็บ stack เอาไว้นะผม <laughs> มีเขาเหมือนกันเลยสินะ แต่แกคือตัวฉันที่พัฒนาไปแล้วใช่ไหม แกไปรวมกับสัตว์ประหลาดใช่ไหมเอ้ยเจ็บจุกแต่ก็ยังสนุกอยู่โอเคเก็บ stack ให้หมดไม่สนใดๆทั้งนั้น <laughs> ยังไงแกก็ล้มฉันไม่ได้หรอกจะบอกให้ ฉันเป็นตัว starter ของแกยังไงล่ะเอ้ยตายแล้วมันมาแล้ว <laughs> มันใช้ตัวนิ่มมั่งโจมตีหนึ่งมันหมด stack ไปเลยนะผมกัดเราโอ้โหกระชากวิญญาณเอ้ยไม่เป็นไร อึดทนอมตะสุดๆ1 2 3อยากได้ stack อีก <laughs> โลภไงความโลภมันเกิดในจิตใจมาเลย อุ้ยมันใส่ยับยับเลยอ่ะโอ้โหมันไม่เก็บ stack ใดๆทั้งนั้นแจ๋วจำสุดๆโอเครอดแล้วนุ่ม <laughs> ยิ่งเหลือตัวเยอะก็ยิ่งดีเปลี่ยนตัวสิครับเควินออกมา <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย1 2 3แล้วก็เก็บไว้เพื่อน3นะผมทีบมันเควิน ไม่นะถีบเข้าที่ยอดหน้าเรียบร้อยนะผมมาเฮ้ยมันก็มีเควินเหมือนกันว่ะเควินที่วิวัฒนาการไปแล้ว <laughs> มา เอ็นอินเทลโรเซรอสไลคอสเอ้ยโดนถีบเข้าไปไลคอสถีบเข้าที่หน้า <laughs> โอเคตะกี้มันเหลือ stack หรือเปล่าผมไม่รู้เลยเนี่ย โจมตี1โจมตี2โจมตี3เหลือเปล่าไม่รู้ไม่สนใดๆทั้งนั้นเหลือไม่เหลือก็ฟิตยับอะตาย ไม่นะเรียบร้อยถึงเหลือผมก็ไม่กลัวไงเพราะว่าตัวที่เหลือผมสู้ได้ไงผมรู้ตัว <laughs> พูดเลยว่าสู้ได้จัดๆเอาได้มาระหว่างตัวไฮบริดกับตัว starter <laughs> ขอโทษด้วย รู้สึกว่าตัว starter นั้นจะแข็งแกร่งกว่าตายซะนี่นะงัดก็ให้ตัวมันใหญ่กว่าเยอะยังงัดได้นะผมโอเคเรียบร้อยไปแล้ว ชนะได้อย่างไม่น่าเชื่อนะเนี่ยตัวนี้ <laughs> สเมลโรดอนมาโชว์เทพไม่ได้โชว์ซะงั้นน่ะโอ้โห หมาสีม่วงไงโหดมาก <laughs> ธาตุน้ำแข็งใช่ไหมเราก็ต้องมีธาตุใบไม้ที่แข็งแกร่งนะธาตุใบไม้นะผมแล้วพอมันเปลี่ยนใบไม้มาเราก็ต้องส้วมมันด้วยความจริงจังแล้วก็ต้องมีธาตุใบไม้อีกตัวหนึ่ง สัตว์ประหลาดดีฟ่าโอเคหมดแล้วหมดแม็กแล้ว <laughs> หมดแม็กแล้วเลย คงได้ไม่ยากเข้าเย็นเท่าไหร่ <laughs> แบงค์100ของฉันต้องเป็นของฉันเท่านั้น400เองเอาเด้ผมว่ามันใส่เหมือนเดิมเพราะว่าบอทมันเล่นอย่างนี้มา2ตายแล้วนะมันไม่เปลี่ยนตัวนะผมอ้าวผมนี้มันเปลี่ยน คราวนี้มันเปลี่ยนแต่หัววันเลยทีเดียวมาเลย ป้องกันหนึ่งก่อนแล้วกันยังไงไม่ตายแน่อันแน่ มันไม่เก็บ stack เหมือนเดิมจำได้ตรงมันไม่เก็บ stack เหมือนเดิมนี่แหละ <laughs> ถึงมันจะเปลี่ยนตัวมาพฤติกรรมมันยังเหมือนเดิมโจมตี โอเค รอดมาได้ยังสวยโลน เก็บไว้หมดแล้วป้องกันหนึ่งพอโอเค มา <laughs> แกจิกฉันไม่ตายหรอกฉันจะบอกให้ใส่ยับยับอ่ะโอ้โหเหมือนเดิมเป๊ะแต่มันแค่เปลี่ยนตัวมาก่อน มา <laughs> ออกมาค้างทุ่ม อาหารเช้ามาแล้วลูกพ่อจัดการมัน โหดมากโจมตีหนึ่งป้องกันสองแล้วก็เก็บไปสี่นะผมโอเค ตาย ตบมันนี่นะเรียบร้อยลงไปนอนกองนะผมจริงผมป้องกัน3ก็ได้นะ แต่ว่าสวยแล้วไม่เอาดีกว่า <laughs> เรียกว่าเอาชัวร์เลยดีกว่าไม่โจมตี สวยโลนนะไม่โจมตีอ่ะป้องกัน1 2 3 4 5นะผมลองกำลังอะเด็ก อันแน่มี6สินะ <laughs> ถึงแกจะเป็นหมาที่ตัวใหญ่ฝ่าฉันก็ไม่กลัวอยู่แล้ว ใส่เข้ามาได้แล้ว โจมตี6มันเป็นเมจิโตเทอเรียนที่วิวัฒนาการไปแล้วอ่ะนะมันเป็นคูรัสนะผม โจมตี1โจมตี2โจมตี3โอเคอยู่แล้ว อยู่แล้วล้มในตัวหนึ่งก็ยังโอเคงับก็ให้นี่นะศัตรูตลอดกาลตายหาไปแล้วนะผมโอเคมึงใช่ไหมที่ไปรวมกับมัน <laughs> ฮะไอ้กิฟโทดอน มันก็เลยบังอาจกล้าที่จะแบบว่ายืนหยัดต่อสู้กับเรา แต่แกไม่ได้รวมร่างกับมันแล้วก็แกตายอย่าอยู่เลย จัดการหมดเลยคางสูงไม่ธรรมดาจริงๆแพ้ธาตุเรียกว่าไม่เกี่ยวเลยนะผมนี่ใส่เดี่ยวได้หมด เรียบร้อยชนะแล้วนะผม ก็ได้แล้วนะครับผมสำหรับเมจิโตเทเรียนนะผมหรือจุ๊บเหม่งของเรานั่นเองปั๊ด เอ้ย500 100กูจะลุ้นทำไมวะก็รู้อยู่แล้วเมจิโตเทเรียนว้าว แรนเจดบิลหูได้เยอะมากเลย325แล้วก็ปลดล็อกออกมาอีกตัวแล้วนะ <laughs> โอเค ก็ยังไงก็ต้องออมกำลังไว้เย็นนี้นะผมสำหรับวีคนะผมก็อย่าลืมกันก็แล้วกันนะสำหรับเย็นนี้นะ 2 ทุ่มนะผมก็เป็นตัวใหม่นะดังนั้นพี่จะไม่พลาดอย่างแน่นอน <laughs> พูดเลยอะเช้านี้ก็พอแค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะผมถือว่าละมุนละม่อม รอบคนเพิ่งตื่นเลยนะ <laughs> อะเอาจริงนะพอแล้ว <laughs> ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งให้พี่ป๊อปด้วยส่วนตอนนี้ผมนายป๊อป Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟย